สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการ จ่ายค่าเน็ตทรู ผ่านแอปกรุงไทยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เข้าไปที่แอปของธนาคารกรุงไทยครับ พอเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ ให้เลือกหาเมนู จ่ายบิลนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วเลือกตรงหมวดหมู่ กดคำว่า เมนูนะครับ ตรงโทรศัพท์มือถือ แล้วให้เลือก To Move นะครับ To Move S นั่นแหละครับบรรทัดที่สามครับกดเข้าไปหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วตรงนี้ เราต้องกรอกหมายเลขรหัสนะครับ เป็นรหัสลูกค้า อันตรงนี้ก็ของใครของมันนะครับ กรอกตามได้เลยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ กดตรวจสอบยอดนะครับ มันจะโชว์ยอดที่เราจะต้องชำระนะครับ ตรงจำนวนเงินนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นตรงนี้ ว่ายอดของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ตรงกัน ในส่วนตรงนี้ถ้าตรวจสอบยอดแล้ว ตรงตามนี้ ก็กดถัดไปครับ ตรงนี้จะขึ้นหน้าสรุปข้อมูล ถ้าตรงแล้วนะครับ ให้เรากด ยืนยันนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมจะยังไม่กดยืนยันนะครับ เพราะว่า ยังไม่ชำระวันนี้ อันนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนจะกด ก็กดชำระได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะกดก็ให้กดชำระไปได้เลย เสร็จแล้วระบบมันก็จะชำระให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ ง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการจ่ายค่าเน็ตบ้านของ ทรู นะครับ ผ่านแอปกรุงไทย ผมจะกดกลับนะครับ เพราะว่าผมไม่ชำระ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาอยู่ที่หน้าหลัก แล้วก็ออกจากระบบของแอปธนาคารไปได้เลย ครับ ออกไปที่หน้าหลักแล้วออกจากระบบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการชำระเงิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอบคุณมากครับ พบกันคลิปต่อไป